พ่อคนอื่นไปแล้วไอ้เหี้ย มา วัดแบบลูกผู้ชาย ตึงๆ เฮ้ยไอ้แมวเหี้ยนี่มึงแม่ง ก่อไหลกูได้ไงวะ ไอ้สัสใส่หมูแล้วกัน โอเค เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติดเชื้อแมววัด หมูเราไม่ควรมีเพื่อน เฮ้ยแกไงเนี่ยแกไงเนี่ย แกไงเนี่ย ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ใช่ใช่ เฮ้ยใช่ปะเนี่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 ย
พี่ไม่ครับพี่เอ้ยพี่ผมเจอพี่อยู่เลยที่
อ๋อ เออแม่งเอ้ยแล้วแม่งยิงมาโคตรไกลเลยเมื่อกี้
ผมต่อยกัน พี่
อะไรวะ
อันนี้พี่ตีกับใครครับ
ตีกะ อะไรวะมันชื่ออะไรวะ
สีอะไรพี่สีอะไร
ผงซักฟอกอะแก๊งผงซักฟอกอะ
อ๋อ โอโมพาร์ท อุ้ย
แต่กูว่ากูจะแวะไปตีเสียไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
นครบาลเปลี่ยนชื่อแล้วพี่ โอ้ยไม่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 ไปตีมเลยครับพี่
มึงไม่เปลี่ยนชื่อแก๊งเป็นเสียได้ไหมวะอะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่ทำไรพี่รวยพี่รวยทำไร
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นฮิโรชิแล้วนะ
เฮ้ยใช่เหรอเยดู นครบาลเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรอะไคเซอร์
พี่เห็นป่ะเมื่อกี้นครบาลเขาก็เปลี่ยนชื่อพี่
ไค ใครวะนายสัตว์
ไม่รู้นะอันนี้พี่ต้องคุยอ๋อเพื่อนเพื่อนผมปะเพื่อนผม
ใครวะ
ไม่เกี่ยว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 
เพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยไอ้จอร์จนครบาลเปลี่ยนชื่อ
รออะไรอ่ะมันตามเทรนเราไงธรรมดาแหละเราเปลี่ยนก็อยากเปลี่ยนด้วย
อะไรวะไข่สัตว์เฮ้ยไม่ใช่
ก็
<laughs>
ไข่สั่นเหรอไข่เซอร์
เฮ้ยไปด้วยดิวาเลนไปด้วยดิวาเลนไปด้วยดิ
ได้ครับพี่ได้เพราะพี่เหมาไว้แล้วแป๊บหนึ่งนะ
โอเค แล้วมึงจะไซคอกูทำไมเวลาพูดอ่ะ
เดี๋ยว ผมขอซ่อมรถแป๊บหนึ่งไม่เสียงมันเป็นอย่างนี้
เหี้ย
เขินเลยนะฟังไปเขินไป
มันไซคอกูทำไมวะเนี่ย
ไปเจอกันตรงนี้ครับพี่
กูแจ้งใบมันได้ไหมเนี่ย
เออ <laughs> ไม่ได้ใส่ครับ
อย่ามาวายกันตรงนี้ครับพี่มันอายเขา
ใช่บัง
ไข่เซอร์ว่ะไอ้
เรียบร้อยน้องน้องกูแทง
มึงอยู่มึงจำมึงชื่ออะไรนะไอ้วาเลนมึงชื่อ
คนชื่อสี
ผมเหรอชื่อริวครับพี่ริว
อะไรนะ นิว
ริวริวริว
ริวโอเค
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะบอกแฟนกูว่าห้ามอยู่กับไอ้เหี้ยนี่ไอ้คนชื่อริวเนี่ย เด็ดขาด เด็ดขาดด้วยอ่ะเดี๋ยวกูแป๊บนึงเรื่องใหญ่แล้วเดี๋ยวกูไปเบิกเทสลาส่งข้อความไปก่อนห้ามอยู่กับไอ้
ไม่มีแล้วคำว่านครบาลไม่ใช่
ห้ามบอกชื่อไอ้คนชื่อริวห้ามได้ยินเสียงคนชื่อริว ใส่กางเกงอุจิวะ เหี้ย เสียงแม่งคุกคามจัด
จอร์จมีรถปะเนี่ย จอร์จ
พี่
มีรถเปล่า
นี่จะพาไง
โอเคโอเคโอเค
แต่ไม่มีตังค์นะ
นั่นแหละ
พี่ส่งกดเงินนะครับพี่ชาย
ได้ครับมีใครกดเงินไหม
ข้างหน้ากดข้างหน้าก็ได้
มีเอ้ยไปกด
เดี๋ยวไปกดข้างหลังนี้ก็ได้ครับ
โอ้ยเหี้ยจักรจี้ว่ะไอ้สัตว์ โอ้โหเพื่อนโดนอุ้มลืมลับเลยว่ะ ผมโดนปล้นกาแฟ
ขอบคุณมากครับ
Thank you คิดมากครับพี่ชาย
ขอบคุณครับ
ออกมาแล้ว
ธรรมดาน้องธรรมดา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  น้องธรรมดาครับผมธรรมดาครับผม ผมมาแล้วเพื่อนรอดถ้าผมมา ขอจริงละ
ขับตรงไปนี่กระดาษกลางขับลงไปกระดาษกลาง
เนี่ยนะบ๊อบคันนั้นแหละนั่งสี่อ่ะ
เลี้ยวขวา
รถกบเพื่อนมันตามอยู่นะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วย
ลงมันบ้า
ซ้ายซ้าย
ไอ้นี่ไม่มีใครมาช่วยกูเลยสัตว์
เออกำลังไป
ตามอยู่ตามอยู่
ออกคุกอยู่
ไปปั๊มไปปั๊มไอ้ปั๊มไอ้เนสปั๊มเนสตรงยาวปั๊มเนสปั๊มเนส
เทค
ขึ้นมาเขาขึ้นมาเขา
กูไม่รู้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยขึ้นเขาขึ้นเขาไปปั๊มเนส
เฮ้ยดูหมอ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 หัวทิ่มดูหมอหัวทิ่มไอ้เหี้ยหมอรถโคตรแรงเลย
เขาขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา
หมอรถแรงยังอ่ะ
น้ำมันหมด
โอ้ยโคตรแหวนอ่ะ
ต่อพี่
หมอขอยิงหน่อย
บ้านเจ้าจีอา
ดีจีหน้าบ้าน
ผมเติมน้ำมันแป๊บพี่ตี
โน่นโน่นตีโน่น
กูหลุดว่ะ
กลับเข้าเมืองไปแล้วกลับไปแล้วกลับเข้าเมือง
โอ้ยยิงไป
เจอเอาใครมาข้างล่างวะน่ะ
มันหมดว่ะนึง
นานยังพี่บ๊อบ
เติมน้ำมัน
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ตีอยู่ไหน
ตะเกียคันขาวไปไหนแล้ววะ
ลงล่องหลังบ้านกุย
คันขาว
จะลงไปปั๊ม
ไอ้นี่พี่
หลังไหน เออคันขาวมันเหมือน นี่ซ้ายมือเราซ้ายมือเราเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ซ้ายมือเราตรงเหินเขียวเหินเขียว
โอเคโอเคโอเค
ยาวไปไอ้ตึกแดงไอ้ตึกแดง
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยกูเกือบแตกถ้าอยู่
โอ้ยมันล็อก
โพน้ำมันโพน้ำมัน
กูล็อกขึ้นไม่ได้มันอยู่เกาะกลางมันลงดรอปลงแล้ว
เข้า
ดรอปลงตรงกลาง
หันหน้าไปค่าย
ตรงไหนตรงกลางตรงไหน
ไอ้สัตว์กูจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยมึงตามมาไหม
รถมือหนึ่ง
ร้านอยู่ตรงร้านกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันดอกมันลงตรงกลางไอ้เหี้ย
แล้วรถมือหนึ่งแล้วไงต่อบัง
โอ้ย
อยู่หน้าบ้านมาแล้วอยู่หน้าบ้านมาแล้วมันเข้าบ้าน
ผมมอง
หายไปแล้วเหรอ
เข้าลงรถนะเข้าลงรถ
มันคนเยอะปะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเคสล่าสุดเลย
บอกให้มีเวลา
ตรงไปนี่โอยาโอยาเลี้ยวซ้ายไป
ไปเลยไปสองคนไปฟ้องมันดิ
ตามอยู่ตามอยู่ผมไม้แรก
เดี๋ยว
ยาว
เมื่อกี้มันผ่านหน้ากูเยอะ
มันรถอะไรเจอแล้ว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  เออมันไม่ไหวกูไม่ไหวกูมาแล้วไอ้สัตว์
นั่นแหละนั่นแหละ
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดพอกูจี้อยู่กูจี้อยู่กูจี้อยู่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
สวยสวยหวังสวยสวยหวังสวย
น้องคอมจะเข้า
ไปไหนแล้ว
ต่อเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่น่ะหวังตามอยู่
เซิร์ฟไปไหนเซิร์ฟ
ถนนโรงพยาบาลบ้ากำลังไปโรงพยาบาลบ้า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 มันเสียหลัก หลังสอนอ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 
เดี๋ยวให้
หลังสอนอหลังสอนอ
หลังต่อนอพี่หลังต่อนอ
กำลังร้านเสื้อผ้าสอนอร้านเสื้อผ้าสอนอร้านเสื้อผ้าสอนอ อุโมงค์อุโมงค์โซนโซนโซน
หลังโรงพยาบาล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 
แท็กเอ้ย
ไปกำลัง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 ไปที่ไหนแล้วที่ไหนแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เคสกดเคสนี่15ช็อปเปอร์มึงกดเคสนี่สัตว์
จะบังแล้ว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 ปิดดิ ใจเย็นใจเย็นชนเพื่อนชนอะไรไปหมดเลยเออบังแล้วบังแล้วบังแล้ว
ชนพอดีกูสวนมาชนดับ
สวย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 
พี่บ๊อบกระเป๋าอะไร
พี่เป็นแมกกาเลน
ดิเอาดิดิ
ไม่หน่อยพี่ไม่มี
ตำรวจช่วยเจอตำรวจจับเลยครับจับเลยจับเลยจับเลยตำรวจจับเลยไปจับเลยอุ้มเคครับเนี่ยมีเคสศพเนี่ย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 เขาอุ้มอยู่ เนี่ยเนี่ยเขาจะไปแล้วน่ะ
มีคนเดียวนะมีคนเดียวนะ มีคนเดียวนะมันไม่เป็นใครหรอกไม่มีใครหรอกมันมีคนเดียวไม่มีใครหรอกก็ชุบพี่ชุบโจนี่ไง
รอดูหลักฐานเลยครับรอดูหลักฐานเลย
ไม่มีคนอื่นเลยนะ
ทำไมชุบแล้วไม่เกิดวะ
เออจะไป
หรือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ไปศพ
โดน100ตอนนี้กำลังไปเหลือขยะ
ก็พิสูจน์ได้แล้ว
เข้าบ้านนะ
ข้างหลังกู
เมื่อกี้ผมยังโดนเลยผมโดนแบบนี้แหละ
โง่
25โง่เหี้ยอะไรสัส
โง่โง่โง่ขับรถอย่างโง่อ่ะกูบอกเลยเฮียขับรถอย่างโง่อ่ะ
มีคนหมดศพนะ
เนี่ยผมอุ้มแล้วครับเหลือ1 นาที
สามบอลนี่ก็นาน สามบอลนี่ก็นาน15แฟรงกี้มาใหม่
จอไหนก่อนพี่
สามบอลก่อนพี่ไปสามบอลก่อน
เฮ้ยไรเชคกี้มึงแท็กทันใครอ่ะ
เข้าบ้านได้จบเข้าบ้านได้จบเข้าบ้านได้
ลงเติมน้ำมันอยู่
เปิดเลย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 
สวยปิดเลยปิดเลย
บ้านโดนช่วยหน่อยดิบ้านโดน
เออกำลังไปช่วย
บ้านไหนพี่อ๊อฟ
กำลังกลับบ้านไปช่วย
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
พี่ออกนอกเมืองแล้วเซิร์ฟ
โอเคโอเค
บ้านนะเว้ยญาติ